ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 22 เดือนกันยายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน อพยพบทที่ 15 ข้อ 2 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าทรงเป็นผู้พิทักษ์ผู้ออกรบแทนข้าพเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยให้ข้าพระเจ้ารอด พระองค์นี่แหละเป็นพระเจ้าของข้าพระเจ้า ข้าพระเจ้าจะสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะยกย่องสรรเสริญพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 2 โครินธ์บทที่ 10 ข้อที่ 5 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า คือทำลายความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอม และทิฏฐิมานะทุกประการที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้าและน้อมนำความคิดทุกประการ ให้เข้าอยู่ใต้บังคับจนถึงรับฟังพระคริสต์ และพร้อมที่จะลงโทษทุกคน ที่ไม่เชื่อฟัง ในเมื่อท่านรับว่า จะเชื่อฟังอย่างสมบูรณ์แล้ว และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ฮิบรูบทที่ 10 ข้อที่ 23 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ขอให้เรายึดมั่นในความหวังที่เราทั้งหลายเชื่อ และรับไว้นั้น โดยไม่หวั่นไหว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงประทานพระสัญญานั้นทรงสัตย์ซื่อ อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงวางใจในเราและอย่ากังวลเลย เพราะเราเป็นกำลังและบทเพลงของเจ้า เมื่อเจ้ามองดูปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในวันข้างหน้าและเปรียบเทียบปัญหาเหล่านั้นกับกำลังของเจ้า จิตใจของเจ้าก็สั่นคลอนแต่ลูกเอ๋ย สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่การงานของวันนี้หรือแม้กระทั่งวันพรุ่งนี้ ดังนั้นจงวางการงานของอนาคตลง และให้ความคิดของเจ้า กลับมาสู่ปัจจุบัน ที่ที่เรารอคอยเจ้าอยู่เพราะเราเป็นกำลังของเจ้า เราจึงมอบกำลัง ในการรับมือกับงานต่างๆ ให้แก่เจ้าได้ และเพราะเราเป็นบทเพลงของเจ้า เราจึงมอบความชื่นชมยินดีให้แก่เจ้าในขณะที่เจ้าทำงานเคียงข้างกับเรา ลูกที่รักเอ๋ย จงให้ใจของเจ้ากลับมาจดจ่ออยู่ที่ปัจจุบันเสมอ ในบรรดาสิ่งที่เราสร้าง มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ สิ่งนี้เป็นได้ทั้งพระพรและคำสาป หากเจ้าใช้ความคิดของเจ้าไปกับการวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต เจ้าก็ได้ห่อหุ้มตัวเองไว้ในความมืดมิด แต่เมื่อเจ้าให้ความหวังจากเบื้องบนเข้ามาสู่ใจของเจ้า ความสว่างของเราก็จะปกคลุมเจ้าไว้ ลูกเอ๋ย แม้ว่าสวรรค์จะเป็นสิ่งที่เจ้าจะได้รับในอนาคต แต่เจ้าจะสามารถพบสวรรค์ได้ในปัจจุบัน เมื่อเจ้าเดินไปในความสว่างด้วยกันกับเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
กำบังมั่นใจอยู่อย่างปลอดภัยน้ำใดไม่อาจเทียบพระเยซู ฤทธิ์ใดไม่อาจต่อต้านเรา ฉันยืนมั่นคงบนศิลานี้ไม่มีสิ่งใดให้หวั่นไหวความหวังมั่นคงมาจากพระองค์ พระเจ้าและความรอดของเราด้วยฝีปากฉันสรรเสริญพระองค์ถ้อยคำมั่นคงอยู่ในใจฉันและฉันจะสรรเสริญด้วยบทเพลงใหม่ ใจสาธุการพระองค์ทรงเติมชีวิตด้วยความยินดีตัวฉันเต็มล้นด้วยความเปรมปรีและฉันจะสรรเสริญ